5 ราศีนะครับดวงชะตาดีขึ้น 10 เท่าหลังพระอาทิตย์ย้าย พร้อมคาถาดีๆ เสริมดวงชะตาครับ
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sun predict นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาเปิดดวงชะตาพร้อมให้พระคาถาดีๆ เสริมดวงชะตากันนะครับ ใครที่เกิดใน 5 ราศีต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตาดีขึ้น 10 เท่านะครับ หลังดาว พระอาทิตย์ย้ายราศีนะครับ ก็พระอาทิตย์เนี่ยย้ายราศีเป็นมหาอุดนะครับ มหาอุดคือยิ่งใหญ่ทรงอำนาจนะครับ มีอำนาจวาสนาบารมีมีเงินทองนะครับ คนที่เกิด 5 ราศีต่อไปเนี้ยดวงดีขึ้น 10 เท่านะครับ แต่พระอาทิตย์จะอยู่ราศีละ 1 ปี เอ้ย1เดือนเท่านั้นขออภัยนะครับ ก็กอบโกยได้ก็รีบกอบโกยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะเดินอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณกลางพฤษภาเขาก็จะเดินอีกรอบแล้วนะครับ โอเค ก่อนอื่นเนี่ยใครอยากได้วอลเปเปอร์เสริมดวงเฉพาะคนแบบนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้ ท่านจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง 199 บาทเท่านั้นเอง นะครับ ดาวพระอาทิตย์ตอนนี้นะครับเป็นมหาอุดอยู่ที่ราศีเมษนะครับ ก็ราศีแรกที่ดวงดีจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ นอกจากคนที่เกิดในราศีเมษ คนที่เกิดราศีเมษเนี่ยดวงชะตาเนี่ย จะมีอะไรใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิต มีโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต มีสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะครับ และที่สำคัญเลย ใครที่เกิดในราศีเมษเนี่ยช่วงนี้หากคุณทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะครับ มีโอกาสที่จะโด่งดัง ร่ำรวย มีอำนาจวาสนาบารมีสำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมษนะครับ ใครเกิดราศีเมษเนี่ยช่วงนี้ดวงชะตาดีแบบ ขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ ก็คนเกิดราศีเมษก็อย่าประมาทนะครับ เมื่อดวงชะตาดีแล้วเนี่ยก็ต้องทำลงมือทำด้วยนะครับลงมือทำให้เต็มที่แน่วแน่นะครับ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมนะครับ ราศีที่ 2 คือคนที่เกิดราศีมิถุนนะครับ ใครเกิดราศีมิถุนเนี่ยดวงชะตาในช่วง นี้นะครับ จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับ มีโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การยอมรับให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือนะครับ ใครที่เกิดราศีมิถุนนะครับ ให้คุณเนี่ยเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เข้าหาเจ้านาย เข้าหาคนใหญ่คนโตบ้างนะครับ แล้วคนเกิดราศีมิถุนเนี่ยจะได้อะไรดีๆกลับมาแน่นอนนะครับ เพราะว่าดวงชะตาคุณตอนนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ มีคนหนุนนำมีคน คอยหนุนหลังอยู่นะครับ ก็อย่าปล่อยให้โอกาสผ่านไป ราศีที่ 3 คือผู้ที่เกิดราศี กรกฎนะครับ ใครที่เกิดในราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยก็เด่นมากๆในเรื่องของการงาน มีโอกาสที่จะได้รับการยอมรับนับถือจากคนในสังคมที่ทำงาน มีโอกาสที่จะได้ยอมรับนับถือจากเพื่อนร่วมงานนะครับ ได้รับการนับถือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ ใครเกิดราศีกรกฎมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็โด่งดังร่ำรวยมีชื่อเสียงด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์ย้ายครั้งนี้ราศีกรกฎรับเน้นๆนะครับ ใช้คำนี้เลยนะ รับเน้นๆนะครับ แล้วก็ราศีที่4ครับ คือคนที่เกิดราศีสิงห์นะครับ ใครที่เกิดราศีสิงห์ช่วงนี้ควรทำออนไลน์มากๆเลยนะครับ เพราะว่าดวงคุณจะเด่นจะดังนะครับ จะประสบความสำเร็จ จะได้รับการยอมรับนับถือนะครับ ชีวิตก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับ คนเกิดราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตาหลังดาวพระอาทิตย์ย้ายเนี่ย ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวคนเกิดราศีสิงห์นะครับ ย้ายอยู่ภพสุภะเป็นมหาอุด คือจะเด่นดังจะรุ่งเรืองจะร่ำรวย แล้วก็ได้รับการนับถือนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ทำออนไลน์ก็ควรที่จะเข้ามาทำออนไลน์ได้แล้วนะครับ ส่วนใครยังทำไม่เป็นยังหาคอร์สเรียนอยู่ก็ผมมีสอนนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ใครที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยดวงเรื่อง การทำออนไลน์ช่วงนี้ดีมากๆนะครับ ต่อมาราศีที่5นะครับที่ดวงชะตาดีก็คือคนเกิดราศีมีนนะครับ คนเกิดราศีมีนดวงชะตาเรื่องการเงินเนี่ยจะดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ จากที่ปกติตอนนี้ดีอยู่แล้วนะ ก็เรียกได้ว่า ช่วงปีหนึ่งเนี่ยปี2ปีเนี้ยโอ้โห คนเกิดราศีมีนนี่มาแรงจริงๆนะครับ ต้องยอมรับว่า มีนนี่สุดยอดนะ ก็เป็นช่วงกอบโกยของคุณแล้วนะครับ ใครเกิดราศีมีนอย่าปล่อยให้โอกาสผ่านไป อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปนะครับ เพราะว่าโอกาสดีๆแบบนี้ไม่รู้จะกลับมาอีกเมื่อไหร่นะครับ ก็อีกประมาณปีกว่าๆคนเกิดราศีมีนก็ยังดวงดีอยู่นะครับ ก็อย่ายอมแพ้นะครับ กอบโกยให้ได้มากที่สุดนะ เพราะว่าพอดาวเดินไปอีกทีหนึ่งแล้วเนี่ย ดวงเราก็จะเป็นดวงปกติแล้ว ไม่ได้ดีอะไรมากแล้วนะครับ ก็เป็นดวงแบบต้องทำไปเนาะ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 5 ราศีนะครับ ที่ดวงดีสุดๆหลังดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีนะครับ ส่วนราศีอื่นๆต้องสวดคาถาเสริมดวงนะครับ ต้องหมั่นสวดนะครับ แล้วดวงชะตาของคุณจะดีขึ้นเองนะครับ จากปกติเนี่ยดวงคนปกติเนี่ยก็คือทำร้อยได้ร้อยนะ ถ้าเป็นคนดวงแบบดวงไม่ดีเนี่ยทำร้อยอาจจะได้แค่80ผลลัพธ์นะครับ แต่ถ้าเป็นคนดวงดีทำร้อยอาจจะได้120 150อะไรประมาณนี้นะ ก็อันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพแบบง่ายๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้ฟังแบบง่ายๆกันแล้วกันเนาะโอเคคาถาที่ ให้วันนี้นะครับก็ให้ตั้งนะโมขึ้นมา3จบนะครับแล้วก็ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยแล้วก็พระอาทิตย์ นะครับจากนั้นเนี่ยก็สวดดังต่อไปนี้นะครับอวิสุนุสสานุตินะครับสวดเพียงเท่านี้นะครับ เสริมดาวอาทิตย์เรานะครับให้แข็งแกร่งมีอำนาจนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวดวงหนึ่งที่สำคัญในดวงชะตาโหราศาสตร์ไทยมากนะครับ พระอาทิตย์เนี่ยบอกถึงเกียรติยศ อำนาจวาสนาบารมีนะครับและถ้าไม่อ่านเรื่องภพนะดาวอาทิตย์หมายถึงการงานด้วยนะครับหมายถึงการงานการทำมาหากินนะครับก็ดาวอาทิตย์เป็นดาวดวงหนึ่งที่ สำคัญเกือบใช้คำว่าที่สุดเลยก็ได้นะครับในดาวทั้ง10ดวงดาวอาทิตย์สำคัญมากๆๆๆนะครับดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเกิดราศีสิงห์นะครับคาถานี้สวดได้ทุกราศีนะครับคนดวงดีก็สวดได้นะครับจะดีขึ้นไปอีกคนดวงไม่ดีก็สวดเสริมให้ดีขึ้นมานะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นแบบคร่าวๆที่ผม เล่าให้ฟังในวันนี้นะครับก็หมั่นทำดีคิดดีพูดดีเสมอนะครับแล้วสิ่งดีๆจะเห็นผลกับเราอย่างแน่นอนนะแม้วันนี้ยังไม่ใช่วันของเราไม่เป็นไรนะครับก็ทำทำทำไปก่อนแล้วคุณจะเจอสิ่งดีๆอย่างแน่นอนนะครับโอเค อีกอย่างหนึ่งนะครับฝากตอนนี้นะครับเหลือองค์สุดท้ายแล้วนะองค์นี้เป็นพระพิฆเนศเสริมดวงความสำเร็จนะครับใครอยากบูชาองค์พระพิฆเนศเสริมดวงความสำเร็จก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเหลือเหรียญสุดท้ายเหรียญเดียวแล้วนะครับก็เพื่อนๆท่านใดที่ศรัทธาองค์ท่านก็ติดต่อมานะโอเคคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็ถัดๆไปนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ